มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ที่สาขา2รถเข้าใหม่2รายการ3รายการครับผมมาดูกันวันนี้ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมต้องขอสวัสดีสำหรับ FC ทุกท่าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรไทยทุกคนนะครับ วันนี้ เรียกร้องกันมาเยอะ L3408 วันนี้ได้มา2คัน เดี๋ยวภาคเย็นเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ L45 จะเข้ามาช่วงเย็น เอาคันนี้มาให้ดูก่อนเลย เพิ่งมาถึงครับยังไม่ได้ล้างเอามาให้ดูกันจะดูสภาพกัน เรียวๆกันเลยนะครับ L3408 อุปกรณ์ ด้านหน้าผานหลัง คันนี้จะมีด้านหน้าผานหลังมา ตัวนี้เปิดคลิปไปเอา ราคาพิเศษพิเศษกันไปเลย เครื่องดีสีเดิมครับเครื่องไม่ไอตัวนี้ อันนี้เอาไป139,000 139,000ของแถม5รายการมีให้เหมือนเดิมนะครับ คูโบต้า L3408 เดี๋ยว ล้างทำความสะอาด เช็คของเหลวให้ ส่งฟรี300โล 139,000 บาทFC ท่านใดหาอยู่ด่วนเลยครับ สำหรับคูโบต้า L3408 ใช้งานไร่งานสวนได้สบายครับ เครื่องนิ่มๆเลยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ครับผมก็มาดูสำหรับ คันนี้ต่อเลยแล้วกันนะครับ คันเมื่อกี้ L3408 นะครับ139,000คันนี้จะเป็นในส่วนของ L1802 DT นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้ รถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์3สูบนะครับเครื่องเกียร์ดีเลยคันนี้ สภาพสวยเดิมครับ คันนี้ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์3ชิ้นครับ เป็นโรตารี่เป็นผานพวนแล้วก็เป็นที่ขนของนะครับ เป็นที่ขนของ เข้าไร่เข้าสวนนะครับผม เป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ สภาพสวยๆครับตัวนี้แถมปั๊มฉีดยาให้ด้วยนะครับ ราคาสุดพิเศษครับ ตัวนี้ก็ เป็นที่ขนของนะครับราคาสุดพิเศษไปเลย สำหรับคันนี้เพียง 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาทอุปกรณ์3ชิ้นครับ สนใจยังไง ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับผม ที่ร้านก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนฟรีเทิร์นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโคร6ล้อ10ล้อนะครับผม สำหรับคันนี้ เป็นรถ2เพลาเครื่อง4ล้อครับเครื่องยนต์3สูบนะครับเดี๋ยวมา test ระบบกัน มาดูกัน สำหรับคันนี้ก็ L1802 DT นะครับผม ก็ราคา 65,000 อุปกรณ์3ชิ้นนะครับส่ง รายการนี้ไม่ได้ส่งฟรีนะครับสำหรับ สินค้าที่ราคาไม่ถึง 100,000 บาทนะครับผม แล้วก็ สำหรับถ้าได้สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับผม หรือว่าจะเข้ามาดูรถที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ที่สาขา2นะครับ ที่หมู่บ้านศรีชวาตำบลสัตเทรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อีกหนึ่งคันคันนี้ คูโบต้า M 5000นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังฝาครอบมีให้ครบนะครับ ตัวนี้ก็ช่างเช็คระบบไฟแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็เก็บรั่วซึมพวงมาลัยให้เรียบร้อยนะครับ ดันหน้าผานหลัง จากปกติ 250,000วันนี้ขายเพียง 200,000 บาทเท่านั้นนะครับ 200,000 บาทด่วนเลยครับด่วนๆเลยราคานี้เพียง 200,000 บาทเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังรถขนาด 50 แรงม้านะครับเครื่องยนต์4สูบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับผมคูโบต้า M 5000 SU นะครับ เครื่องดีครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ น้ำไม่ดันนะครับผมสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรไว้เลยนะครับสำหรับที่ร้านก็จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองทุกชนิดนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิซิกิฟอร์ดหรือว่าจะเป็นจอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์ก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ ขนาดตั้งแต่10แรงม้าจนกระทั่งถึง100แรงม้านะครับผมแล้วก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับคันนี้คูโบต้า M 5000นะครับ 200,000 บาทเท่านั้นครับ 200,000 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดครับรถไซส์รุ่น M ในราคาย่อมเยานะครับสำหรับท่านใดกำลังมองหารถไปไว้ไถไร่ไถนานะครับ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วครับฝนเริ่มลงแล้วก็ FC ตามหารถแทรกเตอร์ไปไว้ใช้งานเยอะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นผานพวนผานบุกเบิกโรตารี่นะครับผานยกล่องผานขุดมันนะครับ ในส่วนของรถเทรลเลอร์ลากจูงนะครับ ก็มีให้บริการเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของชุดอะไหล่นะครับ ชุดอะไหล่รถแทรกเตอร์มือสองนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดอะไหล่รถเกี่ยวข้าวมือสองของคูโบต้านะครับก็ทางร้านก็มีให้บริการคือแทบทุกรุ่นแหละครับแทบทุกรุ่นในส่วนของคูโบต้านะครับไม่ว่าเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC 60จนถึงคูโบต้า DC 105X นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างตู้นวดปากคอตู้มีให้บริการครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอะไหล่รถเก่านอกนะครับอันนี้เป็นคูโบต้า M 5000นะครับผมถ้าใดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับผมรับ และคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับในส่วนของคูโบต้าตัวนี้จะเป็น L1 22 นะครับ ตัวนี้ L1 22 ขนาด 22 แรงม้าครับเครื่องยนต์3สูบครับ ตัวนี้เป็น 16 เกียร์เดินหน้า 16 เกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยเลยที่ข้างพวงมาลัยได้เลยนะครับผมคันนี้ก็ไปราคาเพียง 60,000 บาทครับตัวเปล่าเท่านั้นนะครับพร้อมใช้งานครับเป็นรถของพอขับเคลื่อน4ล้อครับ